Podcast Coach A Easy Money รีวิวหนังสือ พ่อไม่รวยก็รวยได้ เคล็ดลับ ยี่สิบเอ็ด ข้อที่จะพลิกชีวิตคนธรรมดา บ้านไม่รวย ให้เป็นมหาเศรษฐีด้วยสมองสองมือของเราเอง เขียนโดย ไบรอัน เทซี่ ผู้เขียน Eat That Frog กินกบตัวนั้นซะ เคล็ดลับความสำเร็จที่สาม มองตัวเองว่าไม่ได้เป็นลูกจ้าง ฉันคือกัปตันผู้ควบคุมจิตวิญญาณของฉัน ฉันคือผู้กำหนดโชคชะตาของตัวเอง วิลเลียม เฮนลีย์ นับจากนี้ไป จงรับผิดชอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เติมต่อทุกสิ่ง ทุกอย่างที่คุณเป็น และทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณกำลังจะเป็น อย่างหาข้ออ้างหรือกล่าวโทษคนอื่นว่าเป็นต้นเหตุของปัญหา หรือความล้มเหลวของตัวคุณเอง จงเลิกพร่ำบ่นเกี่ยวกับสิ่งต่างๆในชีวิตที่คุณไม่พอใจ อย่าวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นว่าด้วยเรื่องอะไรก็ตาม คุณต้องรับผิดชอบต่อชีวิตของตัวคุณเอง คุณจะต้องรับผิดชอบชีวิตของตัวคุณเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้ามีบางสิ่งในชีวิตที่คุณไม่ชอบ ก็ขึ้นอยู่กับคุณว่าจะเปลี่ยนแปลงมันหรือเปล่า เพราะคุณคือผู้กำหนดชะตาชีวิตของตัวคุณเอง คนอเมริกัน สามเปอร์เซ็นต์ แรกบนยอดพีระมิดมองตัวเองว่าไม่ได้เป็นลูกจ้าง พวกเขาไม่สนว่าใครจะเป็นคนจ่ายเงินเดือนให้พวกเขา ข้อผิดพลาดร้ายแรงที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ก็คือ การคิดว่าคุณกำลังทำงานให้กับใครก็ตามที่ไม่ใช่ตัวคุณเอง คุณเป็นนายตัวเองเสมอ คุณคือประธานบริษัทที่ให้บริการตัวคุณเองเสมอ ไม่ว่าในขณะคุณจะทำงานณที่แห่งใดก็ตาม เมื่อคุณมองว่าตัวเองไม่ใช่ลูกจ้างใคร เท่ากับว่าคุณได้พัฒนาความคิดแบบเจ้าของกิจการขึ้นมาแล้ว ซึ่งเป็นความคิดของคนที่เป็นอิสระ รับผิดชอบต่อตนเอง และรู้จักเริ่มต้นทำสิ่งต่างๆ ด้วยตัวเอง แทนที่จะรอให้บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น คุณเลือกที่จะสร้างมันขึ้นมาเอง คุณมองตัวคุณว่าเป็นเจ้านายของชีวิตของคุณ คุณมองตัวเองว่ามีหน้าที่รับผิดชอบต่อสุขภาพร่างกาย ฐานะทางการเงิน หน้าที่การงาน ความสัมพันธ์ รูปแบบการใช้ชีวิต บ้าน รถ และทุกองค์ประกอบที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของคุณ นี่คือกรอบความคิดของเศรษฐีที่สร้างฐานะขึ้นมาด้วยตัวเอง คนที่รับผิดชอบต่อตนเองจะให้ความสำคัญกับผลลัพธ์อย่างมาก พวกเขามีความคิดริเริ่มที่จะลงมือทำเสมอ พวกเขาชอบอาสาทำงานต่างๆ และเรียกร้องความรับผิดชอบเพิ่มเสมอ ผลที่ตามมาก็คือ พวกเขากลายเป็นบุคลากรที่ทรงคุณค่า และน่านับถือที่สุดในองค์กร พวกเขาเตรียมตัวให้พร้อมอยู่ตลอดเวลาที่จะรับตำแหน่งที่สูงขึ้น และมีความรับผิดชอบมากขึ้นในอนาคต คุณเองก็ควรทำแบบนั้นด้วยเช่นเดียวกัน คำถามก็คือ ถ้าคุณได้เป็นประธานบริษัทที่ตัวเองทำงานอยู่หนึ่งวัน หรือไม่ก็รับผิดชอบต่อผลลัพธ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในบริษัทที่คุณทำงานอยู่ สิ่งเดียวที่คุณเลือกจะเปลี่ยนแปลงทันทีก็คืออะไร ไม่ว่าตอบจะเป็นเช่นไร ให้จดมันลงบนกระดาษวางแผน และเริ่มลงมือทำตั้งแต่วันนี้ การลงมือทำครั้งนี้เพียงอย่างเดียวก็สามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้แล้วค่ะ ให้คิดว่าเราเป็นนายของตัวคุณเอง ไม่ว่าคุณจะทำงานประจำ ให้คุณคิดว่านี่คืองานของฉัน คุณคือผู้ประกอบการของตัวคุณเอง ใครที่เป็นฟรีแลนซ์ รับงานมาให้ทำให้อย่างเต็มที่ ใครที่ทำงานอิสระต่างๆ ยิ่งเป็นนายตัวเองค่ะ อย่างเอเองทำเป็นฟรีแลนซ์ก็เป็นนายของตัวเองค่ะ เป็นแอดมินทำ marketing ขายประกันนายหน้าประกันวินาศภัยต่างๆ ประกันรถยนต์ ประกันบ้าน ประกันอัคคีภัยต่างๆ เราเป็นนายของตัวเองค่ะ เอคิดว่าเอเป็นนายของตัวเอง ตั้งแต่เอเรียนแล้วนะคะ อยากที่จะเป็นนักธุรกิจหญิง เราก็เลยคิด แนวความคิดของเราก็เลยเป็นแนวความคิดแบบผู้ประกอบการค่ะ เราจะไม่ทำงานแบบเช้าชามเย็นชาม เราจะไม่ทำงานแบบขอไปที เราจะทำงานอย่างเต็มที่ การตอบลูกค้า การทำของเราทุกอย่าง เราจะทำอย่างเต็มที่ เพราะเราคิดว่านี่คืองานของเรา เราเป็นนายของตัวเราเองค่ะ มีแบบฝึกหัดให้ทำนะคะ ให้ระบุเหตุผลและข้ออ้างที่คุณชอบหยิบยกขึ้นมา เพื่อที่จะได้ไม่ต้องอุทิศตัวเอง ให้กับเป้าหมายทางการเงินของคุณได้อย่างเต็มที่ คุณกำลังโทษใครหรือสิ่งใดว่าเป็นต้นเหตุให้คุณย่ำอยู่กับที่หรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นใครหรือสิ่งใดก็ตาม จงยืดอกรับผิดชอบต่อชีวิตตัวเองอย่างเต็มที่ แล้วลงมือทำเสียตั้งแต่วันนี้ค่ะ และนี่คือเคล็ดลับที่สาม จากหนังสือพ่อไม่รวยก็รวยได้ค่ะ ใครที่อยากอ่านหนังสือเต็มๆนะคะ มีในร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปนะคะ เอก็มีลิงก์ในส่วนของหนังสือต่างๆนะคะ แล้วก็มีลิงก์ของหนังสือเล่มนี้ด้วยนะคะ พ่อไม่รวยก็รวยได้ เมื่อเราฝันใหญ่แล้ว เรามีเป้าหมายแล้ว จงคิดแบบผู้ประกอบการ จงคิดว่าเราเป็นนายตัวเอง เราเป็นเจ้าของกิจการของเราเอง แนวคิด แนวคิดการทำงานของคุณจะเปลี่ยนค่ะ ฝากไว้นะคะ สำหรับรีวิวหนังสือ พ่อไม่รวยก็รวยได้ค่ะ ช่องของ เอ เอง ช่องโค้ช A Easy Money จะเอาแนวความคิดดีๆ รีวิวหนังสือ อัปเดตในเรื่องของการเงินมาฝากกันไว้ในทุกๆวันในช่องของโค้ช เอ สอนการเงิน การเงินง่ายถ้าคุณเข้าใจชีวิต โค้ช A Easy Money